สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลองหาเห็ดเบิ่งอีกพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ คันบ่ได้ก็มาเที่ยวป่าละเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวป่านะ มาลองเบิ่ง มันบ่ออกจักเทื่อก็มาจอบเรื่อยละพี่น้องค่ะ บ่ทันออกจักเทื่อ มาก็เห็นละพี่น้องเห็ด จักว่าเห็ดอีหยังนี่ มาก็มาสองคนกับน้องสาว มึงสิเก็บให้เบิ่ง แต่เขาว่าเห็ดขี้เถ้าพี่น้อง แม่นบ่นี่ คันบ่เคยกินล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่เอาดอก มันบ่เคยกิน ไปหาอีกพี่น้อง สถานที่ของป่าหาเห็ดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มาหลายเทื่อหลายรอบแล้วพี่น้อง เห็ดคือบ่มีแท้บุล่ะ มื้อใดมื้อใดก็ซ้ำมาเล่นซื่อๆ เห็ดอีหยังก็บ่ออก เห็ดละโงกก็ยังบ่ออกพี่น้อง ออกก็บ่พอสิได้กิน ส่ำเก้าดอก 10 ดอก บ่พอสิได้หลาย เก็บเลยจ้า เก็บเอาเลย ย่าง 3 กิโลเมตรแล้วบ่ทันเห็นเห็ด พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ บรรยากาศครึมๆ ของป่าคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง บ่มีเห็ดก็มาเที่ยวแล้วเนาะพี่น้อง มาเที่ยวป่า กวยกล่องไว้กะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ย่านพี่น้องลายตา ตาลาย บ่มี บ่เห็น ย่างจนว่ากำลังเห็นเห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามงาม มาหาเห็ดกับสองคนคือเก่า
ได้สามดอก
มาจอบเบิ่งเห็ดบ่ทันได้อยู่พี่น้อง
กำลังได้สามดอก
กำลังได้เก็บสามดอกสี่ดอกแล้วพี่น้อง ไปหาอีกเบิ่งบัดหามันมีพี่น้อง นี่เด้ดอกหนึ่งแม่นจุ่มมัน เห็ดหน้าขาวหรือว่าเห็ดขาวดินล่ะพี่น้อง
เทื่อที่สองนั่นเพิ่นบ่เอาหน่อไม้ใหญ่
เห็ดหน้าขาวพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าขาว นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง กระเทินสิเฒ่าไปแล้วล่ะพี่น้อง ปาด ดอกนี้คือหน่อย นาแลพี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดผึ้งแย้พี่น้อง เห็ดผึ้งแย้จ้า นี่ เห็ดนาแลไข่มันจุ่มมันพี่น้อง ดอกหน่อยมันกำลังปรุง บรรยากาศป่าหม่องหาเห็ด พี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่ทันมีพออยู่ ย่างโดนๆ เห็นดอกหนึ่ง ได้พอแกงบ่น้อ
เป็นแปลนคือบ่เห็นเหมือน
เห็ดหน้าขาวพี่น้องเห็ดขาวดินละ มีอีกดอกหนึ่ง เห็ดขี้กระเดือนจ้า เห็ดนาแหล่สองดอกพี่น้อง นี่อีก นี่อีก เห็ดนาแหล่พี่น้อง นี่ดิ
กินดู
ขาวๆ
ทั้งกินทั้งเก็บด้วยจ้ะ
<laughs> ทั้งกินทั้งเก็บ นี่มันเล่าผัก
มาเด้อขวัญเอ้ยได้ละค่ะ
เห็ดนาแหล่
เกือบไปค่ะ เกือบไปประเทศเพิ่น นี่ค่ะ
ดอกหนึ่งจ้า เห็ดนาแหล่ ป๊าดดอกใหญ่คัก โอ้เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วหนึ่งดอก เห็ดนาแหล่ บอกหอยกินไปครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งพี่น้อง หาไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เห็ดก็บ่ค่อยออกบ่ค่อยมี ย่างจนว่าก็บ่เห็นดอกหนึ่ง ห่มใดสิที่เคยเก็บ ก็เขามาเบิ่งก็บ่มี บรรยากาศก็ครึ้มจนมืด บ่แม่นครึ้มจนมืดแล้วพี่น้องฝนกำลังย่อย ฝนย่อยแล้ว ถ้าฝนตกห่ำก็แม่นเปียกละพี่น้อง เสือกันฝนก็บ่ได้เอามา เสียงลมเสียงฝนอื้อๆ เลยพี่น้องบาดนี้ บาดนี้ฝนสิได้ตกห้ำ เสื้อกันฝนก็บ่ได้เอามาพี่น้อง มันแม่นเห็ดหรือแม่นหยังนี่ เห็ดละพี่น้องค่ะ เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดิน พู้น น้องสาวก็อยู่ใกล้ๆ พู้น เพิ่นเฮ็ดหยังน้ออยู่ใกล้ๆ เพิ่นเห็นเห็ดบ่น้อ พาพี่น้องมาเที่ยวป่ามาชมบรรยากาศ ในเมื่อมันหาเห็ดบ่ได้ พาพี่น้องชมบรรยากาศ นี่ล่ะ ว่าแม่นแต่ดอกเห็ดที่พี่น้อง แนมไปขาวๆ ก็บ่แม่น ชมบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ว่าแม่นเห็ดละอยู่ใต้นี่ แม่น นี่พี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดนาแลสวยมากเลย เอาใบตองบัง กำลังงามๆ เลย เห็ดกะด้นๆ เห็นดอกหนึ่ง มันจะมาสิพอแกงละพี่น้อง เบิ่งบางคลิปเห็ดเพิ่นออกหลาย บัดอยู่นี่เคยออกหลายก็บ่ออกก็บ่มี ไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า มันแล้งหลาย ไฟไหม้ป่าก็เห็ดสิบ่ออก คันไฟบ่ไหม้คือคู่ปีมันก็ออกหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปีนี้เห็ดละโงกก็ยังบ่ออกเลย เบิ่งที่ไฟไหม้ป่าจนแป้นเบิด ป่ากะแป้นแป้น เสียงฝนว่าซั่นยังอื้อๆ อยู่ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดิน นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ งามบ่พี่น้อง ฝนกะตกพอฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตก เก็บเห็ดก่อน ก็สิได้ปิดกล้องก่อนล่ะพี่น้อง ฝนกะตกบ่แฮงดอกพี่น้อง ฝนตกแล่น จากจากมาก็กายไปแล้วก็แล้ว ฝนนี่ก็ย่อยหน่อยย่อยใหญ่อยู่ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินล่ะพี่น้อง โดนๆ พ้อดอกหนึ่งได้พอแกงบ่น้อพี่น้องเอ้ย ฝนกะสิมาอีกแล้วล่ะพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่เบิดมื้อละคือ หืม น้องสาวก็หาอยู่ข้างนั่นพี่น้อง ดอกหวานหรือดอกขิงล่ะพี่น้อง นี่ก็ไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ล่ะพี่น้อง กับตำบักหุ่ง ดอกก็งามงาม ว่าแม่นเห็ด อุ้ย บ่แม่น เห็ดอิหยังน้อนี่ ว่าแต่แม่นเห็ดกินติพี่น้อง มันเป็นเห็ดเบื่อ เป็นเห็ดเบื่อเห็ดเมา เก็บเห็ดนี่ คันเห็ดใดบ่เคยกินก็อย่าสิเอาเด้อพี่น้อง หาเห็ดก็เบิดแล้วพี่น้อง เบิดหม่องสิหาแล้วล่ะบาดนี้ สิได้พาพี่น้องอวยเมือละ เสียงฟ้าฮ้องหึมๆ หำๆ เลยพี่น้อง ย่านฝนตกห่ำก็ปานนั้นล่ะพี่น้อง แนมไปคือเห็นดอกเห็ด พู้น เห็นบ่พี่น้อง อยู่ใต้ไม้ขาวๆ พู้น นี่ดอกเห็ด ว่าบ่ออกก็กำลังออกก็มีนะ ดอกน้อยๆ หนึ่ง ไข่ๆ จุ่มๆ อยู่ หัดออกห่างซะเหลือเกินพี่น้อง เห็ดก็ออกพอกระเทินพี่น้องเอ้ย แม่น หม่องเคยออกหลายๆ ก็บ่ออก ป่ากะหม่น เห็ดอีหยังล่ะนี่ เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแลสีชมพู สีชมพู แม่นอยู่ได้ล่ะ ดอกก็งามอยู่
กินไม่อึดหรอก
ฝนก็ตกห่ำพี่น้อง เห็ดก็บ่ได้หลายดอก เห็ดก็ได้อยู่ปนหนึ่งแล้วพี่น้อง เห็ดก็จะได้ไปปิ้งป่นเอาเด้อบาดนี้
ผู้ละปน
ได้ผู้ละปน ก็สิจบคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย